ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกับผมเป็นต่อการเทรดครับ กับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสถานการณ์ของ SET Index วันนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรนะครับ แล้วก็ เกือบจะหลุด low ใหญ่ๆนะครับของ ช่วงมาเลยนะครับคือตรงนี้1540นะครับ คิดว่านะครับไม่น่ารอดนะครับในวันศุกร์เนี้ยอาจจะ หลุดลงมานะครับแต่ว่า น่าจะ มัน oversold แล้วนะครับมันเริ่ม oversold แล้วแหละมันก็ต้อง มีแรงเด้ง rebound บ้างนะครับ แต่จะ rebound ได้ไกลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ที่เราได้คุยกันในส่วนของเมื่อวานนะครับที่บอกว่า ตัวเซตที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ จุดรับของมันก็อยู่นะครับ1570แล้วก็ตรงนี้นะครับ1565ถ้าหลุด1565ก็ต้องนี่นะครับจุดแนวรับก็คือ1528นะครับ1528ถ้าวันพรุ่งนี้ รับไม่อยู่อีกนะครับผมคิดว่าแนวรับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ1510 1512ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดก็ลงอีก30จุดนะครับ หลังจากที่ลงมาตรงนี้ ไม่แน่คือมันอาจจะมีแรง rebound ขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องซื้อลุ้นนะครับ แต่เวลาลงนะครับหุ้นลงมันก็จะลงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง ดูแลพอร์ตของเพื่อนๆดีๆนะครับ ลักษณะกราฟก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้นะครับลงแท่งใหญ่เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลบลงมาแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ จะลบลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็เด้งขึ้น ถ้าเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากกราฟก็คือจะไป เหมือนทำไฮใหม่นั่นหมายความว่าก็มีสิทธิ์เด้งมาได้ที่ 1,600 นะครับ1605นะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับถ้าลงมาที่1512นะครับมันจะมีแรงมันเป็นเหมือนกับว่า หุ้นบางตัวมันถูกมากอะไรประมาณนั้นนะครับเขาก็จะยกขึ้นไป แต่ก็เด้งขึ้นเพื่อลงนะครับ เด้งขึ้นเพื่อลง ถ้าเพื่อนๆคนไหน เฝ้าหน้าจอก็อาจจะเล่นได้บ้างนะครับ ค่อยๆปรับนะครับแล้วก็ค่อยๆเคลียร์พอร์ตนะครับ อย่างวันนี้เองผมก็ คือผมไปวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วผมก็เข้าไปทำงานนะครับ <laughs> วางรับไว้ข้างล่างครับมันก็เข้าทุกไม้ เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็ยังจะพอหาตัวเล่นได้บ้างแต่น้อยมากนะครับ แล้วก็ มันเป็นความเสี่ยง ที่มากขึ้นอยู่แล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ thcom นะครับ thcom เนี่ยลงมาใกล้โซนที่ผมวางไว้ว่าอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ โลเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ thcom ถ้าจะไป ต่อนะครับก็ต้อง ทะลุให้ได้นะครับที่ 11.4 นะครับ เราคาดหวังการ rebound นะครับ ก็อาจจะสัก 4-5% นะครับ แนวรับอยู่ประมาณ 11.2 นะครับ 11.1 11.2 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 11.8 11.9 นะครับ การ rebound ของไทยคมนะครับ ถ้าโชคดีนะครับ <laughs> ใช้คำว่าโชคดี ตรงนี้อาจจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ คือเราไม่มีใครรู้หรอกครับตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดแล้วนะครับการ rebound ของมันก็คือจะขึ้นแบบนี้นะครับ สำหรับตัว thcom นะครับ แต่ว่านะครับการปรับตัวของมันลงมาเนี่ย มันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยมันทับซ้อนลงมาแล้วนะครับมันก็จะ อยู่แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ คือเราซื้อขึ้นไปนะครับ ถ้ามันบวกขึ้นไปได้สัก 5% 10% แล้วเราไม่ขายนะครับ มันจะวนกลับมาที่เดิมทำให้เราขาดทุนนะครับคือรอบนี้มันถือยาวไม่ได้นะครับ สำหรับตัวไทยคมก็วางจุด แนวต้านไว้เป็นระยะนะครับเช่น 11.8 11.9 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่12 บาทอย่างนี้นะครับ 12.6 นะครับ ก็ขายก่อนนะครับจุดนี้สำหรับ thcom ก็คือ 10.9 หรือ 11 บาทนะครับไม่ควรหลุดลงมานะครับ ตัวที่2นะครับเป็น oto นะครับ oto ผมก็มี ตัด cut loss ไปนะครับที่ไหนได้มันเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็ กลับมาปิดที่ ตรงนี้นะครับก็ยังถือว่าไม่ดีนะครับไม่ได้ดีหรอกแต่หุ้นแต่ละตัวมันก็ไม่ได้มีตัวไหนที่ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับ ตัว oto นะครับ ตรงนี้เป็นโซน ภาวนาว่าให้มันเป็นกรอบของการสร้างฐานนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ 5.75 ลงมาเนี่ย oto ก็ยังมองเป็นการสร้างฐานและการ มีแรงที่จะฮึดสู้ขึ้นไปได้นะครับด้วยวอลุ่มที่ เริ่มปรับตัว ขึ้นมาในรอบประมาณสัก 2 อาทิตย์ได้นะครับ หลังจากที่มีแรงขายนะครับตรงนี้ โอ้เดือนหนึ่งนะครับเพื่อน เดือนหนึ่งได้นะครับ วอลุ่มกลับคืนขึ้นมามากกว่านะครับชุดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามัน เขาไม่น่าเล่นแค่นี้เนาะเขาไม่น่าเล่นแค่นี้นะครับถ้าเล่นก็น่าจะเล่นได้แบบไกลๆถึงขนาด7 บาท ตรงนี้นะครับ ทำให้เรามองอัพไซด์ได้เนาะ นะครับประมาณ10 กว่าเปอร์แหละ สำหรับ oto นะครับ ตัวที่3เป็น bcpg ครับ ลักษณะกราฟเหมือน oto เลยนะฮะ ลงมาแต่ค่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับ หลังจากนี้ก็จะต้องฟอร์มตัวนะครับ ฟอร์มตัวเลี้ยงตัวให้ได้อยู่ในกรอบโซนตรงนี้นะครับ ที่ 13.9 นะครับไม่ควรหลุดต่ำลงมา แต่ volume เนี่ยตรงนี้มันกลับมากกว่าเดิมนะ ต้องเคลียร์ volume ตรงนี้ให้ได้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นการ sideway ก่อน นะครับ สำหรับ bcpg นะครับ ถ้าโชคดีคือว่ามันตีกลับนะครับเพราะว่าโมเมนตัมของตัว bcpg นั้นยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับยังมองว่า โอเคอยู่นะครับ เป็นแค่เหมือนการปรับฐานนะครับ โอ้จะมันหลุดลงมา ตรงนี้แสดงว่ามันอาจจะ sideway นะครับเพื่อนๆ สำหรับตัว bcpg นะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้สำหรับการ sideway นะครับ อันนี้ก็เบาๆหน่อยนะครับก็คือเบาทุกตัวแหละนะ ไม่ใช่ว่าแค่ตัวนี้เนาะ ตัวที่ 4 เป็น princ ครับ เป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ จริงๆแล้วกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย มันสวยหลายตัวนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ มันควรจะพักบ้างนะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะแนะนำเท่าไหร่นะครับ จริงๆเพื่อนๆก็ซื้อได้นะครับ ถ้าคนเก็งกำไรนะครับ ก็เข้าไปเก็งกำไรได้นะครับ ตัว princ นี่จ่อเบรกนะครับ princ นี่จ่อเบรก ลักษณะก็จะคล้ายๆกับพวกเนี้ยนะครับ เนี่ย มันก็เป็นเหมือนแบบนี้อยู่ดีนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับตัว ปรับตัว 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 แล้วก็เบรก แล้วก็ขึ้นนะครับ เขาทำนิสัยประมาณนี้นะครับสำหรับตัว princ นะครับ จุด Stop Loss ของ princ ถ้าไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนะครับ 4.44 นะครับ ถ้าต่ำลงกว่านี้ให้คัดออกมาก่อนนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะคัดที่โลก็คือตรงนี้นะครับ 4.3 4.36 นะครับ ก็คัดออกไปนะครับ ถ้า 4.36 ก็คัดออกนะครับ จุดแนวต้านก็เอาต้านแรกที่ 474 ก่อนนะครับ แล้วก็ 496 นะครับ ตัวที่ 5 เป็น btw ครับ btw ก็ฟอร์มตัวค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นมาได้ มี 2 เคสนะครับ btw คือกลับมา sideway ใหม่อีกแล้วนะครับ ไม่ไป จุดโซนต้านก็คือโซนตรงนี้นะครับ ไม่ไปครับ ก็คือยังไม่ไปนะครับ ก็ยังไม่หลุดกรอบอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ถ้าเผื่อจะรู้ได้ก็มองไกลแล้วนะครับสำหรับ btw นะครับ นั่นหมายความว่าการพักฐานต้องช่วงโซนนี้มันจบแล้วนะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วก็ break high นะครับ 1.
เบรกไฮที่ 1.48 ขึ้นมาได้เนี่ยก็แสดงว่าน่าจะไปที่ 1.79 นะครับสำหรับ btw นะครับ โอ้แค่ตรงนี้ก็ 20 เปอร์นะครับถ้าเบรกมาได้เนาะ นี่ก็30 เปอร์โอเคละ ก็ถือว่าสวยนะครับแต่ว่า มันจะทะลุได้หรือเปล่านะครับสำหรับ btw จุด cut นะครับ btw คือ 1.25 นะครับถ้าหลุดต่ำลงมานั่นหมายความว่ามันจะกลับมา sideway ครับ ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนครับ ตัวสุดท้ายเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นตัวตามนะครับเพื่อนเพราะว่าตัวอื่นเขาไปกันหมดแล้วนะครับ ตัวนี้มันไม่มี volume นะครับผมเข้าไปติดอยู่แป๊บ พักหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็ต้องยอม cut ไปนะครับ ถ้าไม่ cut ก็ได้ตังค์ หรือว่าก็ไม่ขาดทุนนะครับเหมือนกันกับ OTO นะครับ บางครั้งเราไม่รู้ว่ามันจะไปมันจะไม่ไปนะเพื่อนๆมันก็ต้อง ถ้าเป็นเทคนิคก็ต้องเทคนิคครับถึงจุด cut ต้อง cut นะครับ เน็ตนะครับ เน็ตหรือโปรแกรมไม่รู้นะครับ ตัวสุดท้ายเป็น wph นะครับ wph ก็ประมาณ 2.04 นะครับถ้าหลุดต่ำลงมาก็คัดออกไปก่อนนะครับที่เหลือก็ลุ้นด้านบนนะครับ wph นะครับ เนี่ย ถ้ามันหลุดต่ำกว่า 2.04 ให้คัดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเลย 218 ขึ้นมาได้นี่ก็ รันยาวๆไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ